สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 2 เมษายนนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันหวยออกนะครับหลายๆท่านก็คงจะมีโอกาสดีๆหลายๆคนทีเดียวนะครับและขณะเดียวกันก็อีกหลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือบางครั้งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งด้วยนะครับว่าบุญกุศลที่เรามีเนี่ยมากน้อยสักเพียงไหนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลใจหรือว่าอย่าเพิ่งวิตกเกินไปนักนะครับทุกอย่างมันมีขึ้นต้องมีลงมีลงมันก็ต้องมีขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้คนที่เกิดในราศีมหาเฮงอันดับที่1นะครับมาจั่วหัวกันกับราศีมหาเฮงอันดับที่1เลยนะครับระยะการทำนายก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้2 เมษายนถึงวันที่16 เมษายนนี้เท่านั้นไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมารวมถึงอนาคตที่นอกเหนือจากวันที่16 เมษายนนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะครับงดดราม่ากันนิดนึงนะครับ ในคลิปนี้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับอุปสรรคปัญหาโชคลาภรวมถึงเลขมงคลดาวคู่มิตรทิศนำโชคให้กับคนราศีนั้นๆนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันฝากไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive ก็ติดต่อพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือราศีกันย์หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับราศีกันย์ในรอบปักนี้จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่1เลยนะครับด้วยเพราะว่าทั้งเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักเรื่องของโชคลาภเป็นช่วงเวลาที่ดวงคนราศีกันย์เนี่ยโดดเด่นมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือ 30 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูเนี่ยยกแต่ดาวราหูก็ยังคงส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภอยู่บ้างพอสมควรแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการดูคลิปนี้นะครับอ้างอิงถึงดาวพระราหูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมาเริ่มต้นกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนคนราศีกันในรอบฝั่งนี้ดวงการงานต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่ามันเกิดเหตุมหัศจรรย์หลายๆอย่างบางทีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เราใฝ่ฝันไว้อยากจะทำอยากที่จะเข้าไปสัมผัสกับมันเหลือเกินที่ผ่านมาไม่เคยมีโอกาสแต่มาอยู่ๆช่วงนี้คนราศีกันมีโอกาสได้เข้าไปทำมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสมีโอกาสที่ได้เข้าไปคุกคีกับมันเหล่านี้จะปรากฏขึ้นใครที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานผมมองว่าในช่วงนี้หลังวันที่ 22-23 เมษายนไปแล้วนะครับแม้จะอยู่ในกลุ่มวันที่ 16 นะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าหลัง 22-23 เมษายนไปแล้วเนี่ยคนราศีกันมีเกณฑ์เปลี่ยนงานและประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นหากแม้นใครอยากจะเปลี่ยนงานรอดูช่วงประมาณปลายเดือนไปก่อนนะครับอาชีพที่โดดเด่นที่สุดในรอบปักนี้นอกเหนือจากคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านเครื่องประดับร้านจิวเวลรี่นะครับพวกเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรต่างๆรวมถึงอาชีพหมอพยาบาลครูบาอาจารย์รวมถึงคนที่เปิดสถาบันกวดวิชาต่างๆช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมีเรื่องราวของกลุ่มลูกค้าค่อนข้างที่จะหนาตาพอสมควร ที่สำคัญที่สุดเนี่ยหากแม้นเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีการค้นพบอะไรใหม่ๆค้นพบตัวยาใหม่ๆที่สามารถต่อต้านไวรัสต่างๆได้อยู่ในช่วงเวลาที่พีคสุดๆของคนราศีกันในรอบปักนี้นะครับคนราศีกันเองเนี่ยดวงการงานหากแม้นคุณอยู่ในส่วนของงานราชการหรือพนักงานประจำห้างร้านต่างๆเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับงานที่คุณทำคุณมีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตในตำแหน่งของหน้าที่การงานก้าวขึ้นไปทีละ step ทีละ step แต่ค่อนข้างที่จะมั่นคงทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนราศีกันในรอบปักนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีขึ้นตามลำดับนะครับในส่วนของคนที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวในรอบปักนี้คนราศีกันหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองแถมยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปการะเกื้อหนุนส่งผลดลบันดาลให้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปในทางที่ดีครับ ใครที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินคนราศีกันในรอบปักนี้นอกเหนือจากโชคลาภอันจะเกิดขึ้นในวันที่16เมษายนนี้แล้ว เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จใครที่อยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถหรือเอามาทำธุรกิจต่อเติมในส่วนของธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่แล้วต่อยอดสู่ความสำเร็จหรือเติบโตขึ้นคุณกำลังจะได้รับการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อในสิ่งที่คุณปรารถนาคนราศีกันอยู่ในช่วงที่ดีมากๆของชีวิตเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะกอบโกยในเมื่อโอกาสนั้นมันเปิดแล้วนะครับอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านเลยไปอย่ามัวแต่งอมืองอเท้ารอเวลารอโชคชะตาวาสนาควรที่จะเดินชนหามันเข้าไปหามันไปทะลุไปคุยกับมันเลยว่าเราจะต้องจัดการยังไงจึงจะสำเร็จได้นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นคนเดินเข้าไปหาโอกาสเมื่อโอกาสมาแล้วคว้ามันมาซะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานใครใคร่ขาขาใครใคร่ขายขายใครอยากจะทำอะไรในช่วงนี้คนราศีกันสามารถทำได้แล้วมีแนวโน้มของความสำเร็จสูงมากคุณจะได้รับการอุปการะจากผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนเวลาที่ชีวิตคุณตกต่ำหากแม้ที่ผ่านมาคนราศีกันดูย่ำแย่ติดขัดโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างมาในรอบปักนี้หลังจากวันที่8เมษายนเป็นต้นไปดวงชาวราศีกันถือว่าโดดเด่นขึ้นนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินทั้งเรื่องความรักความรักใครที่เป็นโสดมีโอกาสได้เจอคู่ใครที่มีคู่อยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ในกรณีถ้ายังไม่มีลูก ใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงกลางๆเดือนของเดือนที่ผ่านมากำลังมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน คนโสดได้เจอคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักดีขึ้นแน่นแฟ้นขึ้นมีลูกไว้สืบสกุลรุนชาติเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคนราศีกันนะครับอุปสรรคปัญหาในชีวิตดูเหมือนจะบรรเทาเบาบางสมแล้วกับฉายามหาเฮงอันดับที่1ของคนราศีกันเป็นแบบนี้ภายหลังจากที่เรามองเรื่องของการงานการเงินความรักต่างๆอุปสรรคปัญหาก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าในรอบปักนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมากช่วงเวลาที่ดาวพระราหูยกไปในช่วงวันที่30มีนาคมที่ผ่านมาส่งผลให้คนราศีกันโดดเด่นมีโอกาสดีๆนะเพราะฉะนั้นหากแม้เรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญควรหาโอกาสเข้าวัดทำบุญนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องบุญกุศลกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนะครับในรอบปักนี้คนราศีกันเนี่ยบุญเสริมดวงที่โดดเด่นมากส่งผลดลบันดาลให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินความรักทั้งเรื่องของโชคลาภก็คือ1บริจาคปัจจัยร่วมสร้างเสนาสนะสงฆ์หากแม้นเป็นสำนักสงฆ์อยู่ตามป่าตามเขาที่ขาดแคลนยิ่งจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีกันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติตามมูลนิธิต่างๆนะครับบริจาคปัจจัยร่วมซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั่วๆไปที่ขาดแคลนอยู่ก็สามารถทำได้บริจาคปัจจัยซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องมุงหลังคานะครับให้กับวัดวาอารามต่างๆตามกำลังศรัทธาที่เรามีและสุดท้ายหากคนราศีกันมีโอกาสได้ไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดบนเนคขมะนะครับจะยิ่งส่งผลให้คนราศีกันโดดเด่นทั้งเรื่องของการงานการเงินแล้วที่สำคัญบุญบารมีก็จะเพิ่มเสริมเติมขึ้นมาอีกค่อนข้างที่จะมากทีเดียวก็เลยส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในงวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีกันควรไปกราบสักการะบูชาภายหลังจากที่ทำบุญเรียบร้อยก็คือ 1 นมัสการขอพรโชคลาภจากองค์หลวงพ่อรวยปราสาทิโกที่วัดตะโก 2 นมัสการขอพรโชคลาภกับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับหรือจะเข้าไปกราบสักการะขอพรโชคลาภหลวงปู่หลิวขี่เต่านะครับหรือว่าหลวงปู่หลิวปนโกที่ขี่เต่าคือพญาเต่าเรือนที่วัดไร่แตงทองที่จังหวัดนครปฐมก็ได้นะครับหรือจะเข้ากราบสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดสระบุรีก็ได้เช่นเดียวกันสักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่พิษโลกนะครับหรือจะเป็นเข้าไปกราบนมัสการองค์หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเข้าไปกราบขอพรโชคลาภหลวงพ่อทันใจที่พระธาตุดอยคำก็ได้นะครับหรือจะเป็นการเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราวัดไหนที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาหรือทำบุญใส่บาตรก็ได้ตามกำลังศรัทธาและเวลาที่เรามีจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีกันเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังที่ตัวเองปรารถนาแล้วถ้าหลังจากเราทำบุญเสร็จนะครับไหว้พระทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วย้อนกลับมาถามผมว่าเรื่องของการเงินโชคลาภคนราศีกันในงวดนี้เป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าในเมื่อดวงชะตาเปิดสักขนาดนี้ผมก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้สูงมากที่คนราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภรางวัลใหญ่ๆบางคนบุญภาวาสนาส่งมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 2ใบ3ใบก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนนะครับ ภายหลังจากที่เรามองกันเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราก็มาดูกันว่าทิศนำโชคสีมงคลเลขนำโชคเวลาสถานที่เป็นอย่างไรที่จะส่งผลดลบันดาลให้เจ้าชะตาก็คือราศีกันประสบความสำเร็จนะครับทิศนำโชคของคนราศีกันมีอยู่ด้วยกัน3ทิศก็คือทิศตะวันออกทิศใต้และก็ทิศตะวันตก ผมมาคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทิศนำโชคเนี่ยไม่ใช่เป็นทิศที่จะต้องไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นทิศที่เราเดินทางหรือเสี่ยงโชคแล้วมักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยควรจะดูที่ทิศทางเป็นหลักจึงจะดีนี่คือเรื่องราวของทิศนำโชคที่ผมใส่เข้าไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับสีนำโชคอันจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าชะตาก็คือสีทองสีแดงสีน้ำเงินและก็สีเขียวคนราศีกันมีดวงถูกโฉลกกับสีเหล่านี้เวลาจะไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะเป็นการเข้าไปขอสินเชื่อลองใส่สีนี้เข้าไปหรือมีเครื่องประดับสีทองติดตัวไปด้วยหรือว่าอาจจะเป็นหินเขียวๆก็ได้ใส่เข้าไปก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน เมื่อมองถึงเรื่องของทิศนำโชคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สีมงคลแล้วเราก็มาดูกันว่าคนที่เป็นดาวคู่มิตรให้กับคนราศีกันเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วอยู่ในทิศไหนนะครับคนราศีกันเนี่ยมีดาวคู่มิตรอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ลักษณะนะครับจะเป็นแบบไหนเราไปว่ากันนะครับคนแรกก็คือผู้ชายผอมสูงผิวเนื้อดำแดงอายุไม่เกิน60ปีนะครับคนนี้เนี่ยนะฮะจะมาจากทางทิศเหนือจะนำโชคลาภมาให้กับคนราศีกันส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับออกแนวอ้วนๆนิดหนึ่งนะครับรูปร่างหน้าตาออกแนวแบบอวบท้วมนะครับอายุไม่เกินสัก50ปีคนนี้จะมาจากทางทิศใต้และทิศตะวันออกจะนำโชคลาภมาให้กับคนราศีกันเป็นแบบนี้ครับในกรณีถ้าคนราศีกันจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับแผงประจำก็ควรจะดูทิศทั้ง3ที่ผมบอกไว้รวมถึงเวลาสถานที่แล้วก็วันที่ด้วยจะยิ่งส่งผลให้เรื่องของการเสี่ยงโชคมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะครับ หลังจากที่บอกเรื่องของดาวคู่มิตรรวมถึงทิศนำโชคเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูกันว่าเวลาและเลขนำโชคเป็นอย่างไรสำหรับเวลานะครับก็คือช่วงเช้า 9:21 น.ช่วงบ่าย 14:09 น. 17:13 น.และเวลา 20:21 น.นะครับเป็นแบบนี้สำหรับวันที่ก็คือวันที่7วันที่9วันที่12 13และวันที่16กรณีถ้าต้องการอยากจะเสี่ยงโชคแล้วตัวเราเองไม่รู้จะซื้อเลขอะไรคิดไม่ได้คิดไม่ออกหรือยังไม่ฝันก็ลองให้คนขายเป็นคนหยิบจับให้ก็ได้แต่ก็ควรจะมองดูดาวคู่มิตรมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้เลขจากที่ผมให้ไปนะครับอันนี้เป็นเลขจากกลุ่มดวงดาวที่ได้มานะครับอยู่ที่วิจารณญาณนะฮะว่าจะใช้แบบไหนอย่างไรนะครับเลขที่ได้มามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวก็คือ 9710 มีอยู่เท่านี้นะครับใครที่เกิดราศีกันก็ลองเสี่ยงดูได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ทราบหรอกว่าหวยจะออกอะไรนะครับอยู่ที่โชคใครโชคมันก็แล้วกันนะครับสำหรับสถานที่อันเป็นมงคลในการที่จะเสี่ยงโชคของคนราศีกัน 1 เวลาที่เราเดินทางไปทำบุญหรือเวลาที่เราเดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสี่ยงโชคได้เลยแต่เน้นทิศทางที่ผมบอกไว้รวมถึงเวลาและสถานที่ด้วยจะโอเคมากนะครับ2ก็คือหน้าธนาคารหน้าร้านทอง3ก็คือบริเวณหน้าโรงพยาบาลรวมถึงบริเวณหน้าร้านขายเครื่องสำอางหรือว่ากรมที่ดินหรือว่าสถานที่ราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินคนราศีกันให้ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่บริเวณตรงนี้จะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินในงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับ เอาละครับอันนี้ก็คือดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันมหาเฮงอันดับที่1ประจำวันที่16เมษายน2565กับผมหมอกฤษณ์Surelyสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากการฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลากันไปแล้วแล้วเจอกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ